อ่ามาวันนี้เจอกันนะครับ เพื่อนๆถามมาว่าฝาปรับโช้คมันคืออะไร ฝาปรับโช้คนะครับ มันจะไปใช้ปรับอยู่กับโช้ค Ohlins นะครับ โช้ค Ohlins พวก Sprint นะครับ จริงๆ โช้คพวก Universal พวกใส่รถรุ่นอื่นก็ได้นะ พวก crf Forza X-Max อะไรพวกนี้ได้หมดฝาปรับโช้คเนี่ยทำไมต้องเปลี่ยน ฝาปรับโช้คเนี่ยที่มันมากับโช้ค Ohlins นะครับ มันจะเป็นพลาสติกนะครับ มันไม่สวยมันดำๆทีนี้เราอยากจะให้มันสวยงามเนาะมันก็มี ราคาแบบตั้งแต่แบบร้อยสองร้อยเลยจนขึ้นมาระดับอีกระดับนึงครับผมจะอธิบายประมาณอีกระดับหนึ่งเลยแล้วกันเนาะก็จะมีโทนี่ โทนี่เนี่ยราคาก็จะอยู่ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็จะมี เอช อาร์ พี จะอยู่ที่ฝาละ อันนี้ราคาฝาละนะฝาละแปดร้อยแล้วก็กระโดดไปพวกไทเทครับที่เขาทำกันไทเทก็ฝาหนึ่งก็ราวๆเก้าร้อยพันหนึ่งพันสองแล้วแต่ราคาแล้วแต่บางแบรนด์อันนี้ผม มันมีเยอะเนาะเอาเอาเอามาอธิบายให้ฟังเฉยๆส่วนเรื่องวิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็มีอยู่ในคลิปแรกๆนะครับก็คือไขมาถอดฝามาข้างในมีลูกปืนอย่าทำหล่นใส่กลับไปเหมือนเดิมบิดกลับไปเหมือนเดิมพอใส่กลับไปไขกลับไปเราบิดเนี่ยให้มันดังแกลกเหมือนเดิมแกลกซ้ายแกลกขวาได้ก็คือปรับได้เหมือนเดิมก็คือจบนะครับทีนี้สีเนี่ยก็จะมีกันเยอะแยะไปหมดเลยสีนี่ของโทนี่นี่ถ้านับๆมาก็สักห้าหกสีได้แล้วถ้าของ เอช อาร์ พี นี่เยอะหน่อยจะประมาณสิบถึงสิบ สิบถึงสิบสองสีประมาณนี้เราเราสิบ สิบเอ็ดประมาณนี้แล้วก็พวกไทเทเนี่ยบางคนที่เขาทำเขาก็จะทำหลักๆประมาณ สามสี่ สีราคาก็อยู่ประมาณเราๆสักพันที่ผมบอกไปก็ลองไปเลือกดูนะครับก็โอ้มีหลายร้านขายเลยเยอะแยะไปหมดเลยอันนี้คือมาบอกเฉยๆว่า ตัวแต่งของฝาปรับมันมีนะ บางคนไม่ชอบสีดำพลาสติกอะไรเงี้ยก็ไปเปลี่ยนได้นะครับโอเคครับ